เอ๊ะกลับบ้านกันแล้วว่าเจอประตู โอ้เฮ้อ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  ไหนฝอยทอง ฝอย คุณนายฝอย อือหือ โอ้โหชิว ชิวมาก มองวิว มองวิวนะคะ โอ้โห มันเป็นหมาที่น่ารักมากเลยเนาะขึ้นรถแล้วแบบ วันนี้แม่จอย แม่จอยมารับฝอยทอง ก็เดี๋ยวให้ ให้ให้น้องเขาอุ้มเข้า เข้าไปพักฟื้นก่อน อ่าละจ้า ฝอยทอง ตาเอฝอยทองหันหน้ามองแม่หน่อยอ๊ะปุลา <laughs> คนสวยไหนเดี๋ยวจิ โอ้ โอ้ไหนขอดูแผนหน่อยนะคะ เอ อะไร ดูดีขึ้นเยอะเลยไปอ้วนขึ้นด้วย เออไหนไปไปไป อ้วนขึ้นเลย นะคะ <laughs> อ่า เด็กๆเป็นไง